สวัสดีครับ เรามาต่อกันในบทที่ 4 กันเลยนะครับ บทที่ 4 จะเป็นเรื่องของการใช้ OCR นะครับ โดยใช้ข้อมูลจาก RPA Challenge Process ที่เราจะทำกันหลังจากนี้คือการใช้ Activity Screen Scraping ในการอ่านภาพและแปลงเป็นข้อความนำข้อความไปเขียนใน Excel อีกทีนึงนะครับ อ่ะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ ให้ทุกคนไปที่ New Sequence ครับ ผมขอตั้งชื่อ name ว่า RPA Challenge แล้วกันนะครับ OCR คลิกสร้างไปเลยครับ เราจะไปเตรียมไฟล์ที่ต้องการใช้ตัว OCR ไปอ่านภาพนะครับ โดยไปที่เว็บ RPA Challenge ก็คือเว็บเดิมนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ให้ทุกคนคลิกตรงนี้เลยครับ Invoice แล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดเลยครับอ่ะผมขอดาวน์โหลดไฟล์นี้กันนะครับ ก็จะได้หน้าตาของไฟล์ภาพตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ตัวโปรแกรม UiPath มาเก็บค่าจากไฟล์ภาพนี้ครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา ดังนั้นให้เราไปที่ Screen Scraping ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ผมต้องการเก็บจำนวนเงินตรงนี้ ให้ทุกคนคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากเลยครับ จะได้แบบนี้นะครับ กดไปครับผม แล้วก็ให้ทุกคนไปที่ตรงนี้ครับ Scraping Method นะครับ กดหนึ่งครั้งเลือก OCR ส่วนตรงนี้จาก Microsoft เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กด Refresh ครับผม ดังนั้นให้ทุกคนกด Finish ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากผมเก็บค่านี้แล้ว ผมจะขอเปลี่ยนชื่อตัวแปรก่อนนะครับ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นชื่อว่า total แล้วกันนะครับ ชนิดตัวแปรเป็น string ตรง scope ผมขอเปลี่ยนเป็น scope ใหญ่ที่สุดก็คือ RPA Challenge OCR นั่นเองครับ ดังนั้นเราไปทำต่อนะครับ กดที่เดิม ผมต้องการเก็บชื่อนะครับทำเหมือนเดิมเลยครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากครับผม เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น OCR ตรงนี้เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ กด 1 ครั้ง กด Finish ครับผม ก็จะทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดต่อเลยครับ ผมต้องการเก็บวันที่นะครับ โดยคลิกตรงนี้ครับ 1 ครั้ง เปลี่ยนเป็น OCR ครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตรงนี้ครับ กด 1 ครั้ง คลิกไปเลยครับ ตรงนี้จะมีตัวแปรที่มันสร้างขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น ตัวนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อ อันนี้ผมเก็บมาคือค่าชื่อผมขอเปลี่ยนเป็น name ตรงนี้ string ครับ เปลี่ยนตรงนี้เหมือนเดิม ส่วนอันนี้ผมเก็บวันที่มา ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น invoice date แล้วกันนะครับ ตรงนี้ string ครับ ตรงนี้ RPA ครับ โอเค ดังนั้นคลิกออกครับ ผมขอไปเก็บอีกค่าหนึ่งก็คือค่าตรงนี้นะครับ กด 1 ครั้งครับผม ตรงนี้เปลี่ยนเป็น คลิกเลยครับ ก็จะได้ค่ามานะครับ กด Finish ครับผม ตรงนี้ผมขอตั้งชื่อเปลี่ยนตัวแปรเป็น invoice no นะครับ เป็น string ตรงนี้ ตอนนี้เราไปทำการเก็บค่ามาครบแล้วนะครับ ผมต้องการนำค่าทั้งหมดมาเขียน โดยการใส่ไฟล์ Excel นะครับ ดังนั้นผมขอใช้ตัว Activity ที่ชื่อว่า Write Cell นั่นเองครับ ถ้าทุกคนจำได้ก็คือตัวนี้ ลากมาเลยครับ ตรงนี้ภายใต้ Double Quote นะครับ ผมเขียนชื่อไฟล์ Excel ผมขอตั้งชื่อว่า OCR นามสกุลไฟล์ Excel ด้วยนะครับ ตรงนี้ชีต1ไปเขียนในช่อง A1 ตัวแปรที่ผมต้องการมาเริ่มเขียนก่อนคือ name หลังจากนั้นนะครับเพื่อความรวดเร็วให้เรา copy ได้เลยนะครับ เพราะเราเก็บมา 5 ค่าเราต้องการแสดงครับผมขออนุญาต copy มาวางอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น name แล้ว ต่อไป ขอตั้งเป็น invoice date แล้วกันครับ ตรงนี้ ให้มันไปเขียนในช่อง B1 ครับผม ส่วนตรงนี้ ผมขอเป็น invoice no แล้วกันครับ เขียนในช่อง C1 ครับ ส่วนตรงนี้ช่องสุดท้ายเป็น total ครับ เขียนในช่อง D1 ครับ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราทดลองกันเลยดีกว่าครับ กดรันไฟล์ครับ ไปครับผม บอทก็จะทำการเปิดภาพที่ต้องการให้บอทไปอ่านค่ามานะครับ อ่านเสร็จแล้วให้ทุกคนไปกดที่โปรเจกต์ กด refresh หนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นไฟล์นี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเปิดดูเลยครับ นี่ครับ สิ่งที่บอทไปอ่านมาจากรูปภาพนะครับ แล้วก็นำมากรอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาในบทของ OCR หลังจากเรียนบทนี้นะครับ ทุกคนคงอยากรู้ว่า OCR สามารถนำมาประยุกต์ใช้อะไรได้บ้าง ในส่วนของ Accounting ใช้ในการอ่านไฟล์บัญชีที่เป็น PDF เพื่อกรอกข้อมูลลงในระบบ ERP ในส่วนของด้าน Admin ใช้ในการอ่านข้อมูล อ่านเอกสาร Bill landing และกรอกข้อมูลลงใน ERP สำหรับบทต่อไปที่เราจะมาเรียนกันคือการใช้ Orchestrator นะครับ งั้นไว้เรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
INETMS Innovation is our business.